เอาแล้วไง เชื่อจะผ่านไปยังไงวะ พระเจ้า โอ้ยตัวนี้ยากซะด้วย นี่เดินไปวงกลม อันนี้ล่ะ ก็วงกลมเหมือนกัน จะผ่านไปยังไงดีเดี๋ยว อ้อมโลกไปได้ไหม โอ้น่าต้องอ้อมโลกว่ะ เนี่ยจะผ่านไปไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะ มันจะเห็นเรานะครับ วิ่งละอ้อมเลย เห็นป่าวว่าไม่เห็น ไม่เห็น โอเค มีต้นไม้อยู่ แถวนี้ให้มาทำอะไรวะเนี่ย วิ่งละ เดี๋ยวไม่เห็นชวบโอเค โอ้โหแสงแสบตามาเอ้ยทิ่มตา จะบอกว่าผม fast travel ได้แล้วนะ พอดีที่ผม craft ไม่ได้นะเขาบอกว่า กระเป๋ามันเต็มนะครับ ก็เลย craft ไม่ได้ แต่มันจำกัดจำนวนครั้งไง เฮ้ยมีที่ save ด้วย เดี๋ยวก่อน ขออนุญาต เปิดจุด fast travel แป๊บ แต่จริงๆ ถ้ามันจำกัดจำนวนครั้งนี้คงไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เพราะมันต้องหาของมา craft นี่มาที่ไหนเนี่ย
Devil's Grief. Foreboding sight, huh?
ปีศาจกิฟต์
Don't you ever wonder what it used to look like? Back when the old ones lived here?
วาวเลยมา เห็นนะครับนี่คือผลงานของไอ้พวกนั้นนะ
You're not like other Nora.
พังหมดทุกอย่าง
That's what they tell me.
ก็อย่างที่นายพูดนั่นแหละ มาแล้วครับ นอร่า ใช่ไหม ชื่อนอร่าวะ
War Chief,
ไม่ใช่ วอเชฟ
our scouts found enemy camps in the ruins,
แม่ของวอร์ดนะครับ
guarding the approach to the Ring of Metal.
วาว ไม่ใช่วอร์ด
Then we should hit those camps first.
แม่ของ วาว
Make sure they stay quiet.
Agreed. Wipe out the camps, and our enemies in the Ring of Metal won't see us coming.
I'll take out the alarms.
We'll send Braves to each camp to lie in wait. Which you start,
ต้องบุกเข้าไปในแคมป์
they'll help finish.
เรื่องใหญ่ละ แต่ว่าเดี๋ยว เอลอยจะเข้าไปเคลียร์แคมป์ให้เอง เชี่ย ยังไงล่ะ ต้องลงไปเลยเหรอ สแกนดูก่อนดิ เอาให้ชัวร์นะ ว่าจะไม่มีใคร อาวุธพร้อมป่าวะ ครับ มีอะไรครับได้ครับ โอเค ให้ชัวร์นะ ไม่ใช่ว่าแบบ จะมีอะไรเปล่าวะ ดูไปก่อนแล้วกันเอ้ยเชี่ยตกใจหมดเลย ว่ายมา มีจุดเซฟตรงนี้ด้วยอ๋อ หลายจุดแท้ แต่การ fast travel แม่งต้อง craft ของมานี่ว่ะ ผมว่ามัน ยากไปหน่อย ไม่เป็นไร โอเค เรียบร้อย มีแน่ มีหุ่นยนต์แน่
Hardy little plant. You'll help.
มันต้องมีแน่นอนว่าแล้วเชียวบานเลย ตรงนั้นหมูป่าคน สีแดงหนึ่งตัว แท็ก ทันไหม ไอ้นี่ไม่ต้องแท็ก โอเค หนึ่งตัวแท็กไว้ จะได้รู้ว่ามันกำลังจะมา เฮ้ย อะไรวะ ตัวอะไรวะเนี่ย นกยุง เชี่ยตกใจหมด เฮ้ย นั่นอีกหนึ่งตัว สแกน แท็ก โอเค มาแล้วครับ ล่อได้ไหม
They know I'm here now.
เชี่ยไม่โดน เวละ ทีนึง เออ เชี่ยไม่โดน นี่ไม่โดน ชิบหายแล้ว เออ โดนได้ไหม ได้ไหม ครับก่อนเลย มีโจมตีแล้ว โอ้ยเชี่ยไม่โดนอีกแล้ว ได้อยู่ว่ะ โอเค โอเค เรารีบไป รีบไป โอเค ไปเร็ว เดี๋ยวลอย โอกาสนี้ สบโอกาส เลี้ยวของด้วย ธนูไฟมา ไฟต้องมาแล้วครับ จังหวะนี้ ยิงเข้าไป ไหนวะ ไหนวะ ที่ไหนวะ เออ ไฟต้องมา โดนปะวะ นั่นอะไร สีเขียว ไอ้บ้านั่น โอเคดี พัง เฮ้ย ไหน บังอาจมาก เออ มานี่ เอ้ย เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยว หลบ โอ้ย เชี่ยโดน เฮ้ย เลือด เลือด เลือดมาก่อนเลย เลือดมาก่อน โอเค มึง แล้วก็มึง มานี่ ฟัน เอ้ย เดี๋ยวหลบ โอเค ฟันคู่ได้ ดีมาก มันจะได้เลือด โอเค ใจเย็น ใจเย็น ต้องมีวิธีการต่อสู้ที่ดีกว่านี้ โดนไหม ไอ้บ้านั่นโดน โอเค ไปฆ่ามัน ตรงนี้มีอะไรด้วย มีรอยบาดเจ็บอยู่ มีเลือดให้ปะวะ เชี่ยเลือดไม่มีเลย เดี๋ยวไปเอาเลือดก่อน อย่าเพิ่งใจเย็น มันต้องมีเลือดแน่ โอเค ไม่มีเลือด เอาละครับ เลือดมาละ หมดไหม นี่เราเข้าไปเปิดทางให้นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้บุกเข้าไปเรา เดี๋ยวก่อนนะ เรียบร้อย เคลียร์ไหม ระเบิดถังก็จบ ดีมาก ปล้นของก่อน ดี
Full already.
โอเค ได้ของ ดีมาก เอลอยนี่ ยังไงกันแน่ ชีวิต โอเค ยังจะมีของให้ได้เก็บอยู่นะ เมทัลนี่บานเลย ดีมาก นี่คืออะไรวะ ไฟเหรอ เคลียร์แล้ว1แคมป์นะครับ เหลืออีก1แคมป์ เดี๋ยวไปดูอีก1แคมป์ดิ ตรงนู้น ไป โอ้ย ให้เราเข้ามาเปิด บานเลย หลายคนมาก ข้างหน้าไป เราต้องเปิดหุ่นยนต์รอบๆก่อน ผมต้องหาเลือดก่อน จังหวะนี้ไม่มีเลือดเลย ฟาร์มเลือดแป๊บ ทางนู้นเหรอ ไม่มีหุ่นยนต์อยู่ ไป ตรงนี้คือโคตรใกล้ ได้ของมา ข้างหน้านี่คืออะไร ได้เลือดมา นิดหนึ่งก็ยังดีวะ เพิ่มเลือดก่อน เฮ้ย มาแล้ว1ตัว แท็กไว้ โอเค ยังไม่เห็นเราหรอก อ้อมหลังได้ปะวะ อ๋อ มันต้องมาทางนี้เนี่ย ได้ แต่มันต้องวนมาเว้ย เจอกันหน่อย วนเข้ามาในนี้ รอจังหวะเหมาะๆแล้วเสียบมัน นั่นแน่ เอ้ย อะไรวะ ทำหน้าทำตาตกใจ เป็นสีแดงมันโดนควบคุมอยู่นะครับ เตรียมตัวให้พร้อมเลย เดี๋ยวรอมันเข้ามาสักนิดนึง เอาละครับใกล้ละนิดเดียว มานี่ ฟัน โอเคเรียบร้อยอุ้ยอุ้ยโดนไฟไหม้ เลือดยุบไปนิดนึง เลเวล10ทันที โอเค เฮ้ยมัน up level ได้เหรอ1 skill นี่คือ skill อะไร เรียก speed heal โอ้โหจำเป็นมากเอ้าเรามีแล้วนี่หว่า speed heal เนี่ย นี่คือ หยิบแล้วได้ ก็จำเป็นอยู่แหละไอ้พวกเนี้ย นี่อะไรอ้าวเชี่ยเพื่อนกูเอง เฮ้ยเชี่ยเห็น ลบ เดินมาแล้วเดินมาแล้ว
We're under fire! Scatter!
แม่งเห็นเวรละ ไม่โดน มันได้ยังไงกันครับ เข้าหัวโอเคดี ดีมากใจเย็นนะ โอ้ยชิบหายละ ยังไงดีวะ จะบุกได้ไหม เราจะสู้ไม่ได้เลยว่ะเอาธนูไฟมา เอาไฟมายิงถังระเบิดหน่อย เออ มึงยังไงยังไง ไอ้เลวอยู่ไหนวะ ไหนวะ นี่ ไอ้บ้านี่ใครวะเอ้ยหลบ เดี๋ยว โอเค มานี่ 1 2โอเคใจเย็น เพื่อนกูไปไหนหมด เพื่อนกูไปไหนหมด ยังอยู่ไหม เอาละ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 อันนี้1ตัว เป็นศพไป โอเค อยู่ไหนวะตรงนู้น อ้อมมาเล่นงานมัน อยู่แถวนี้ เฮ้ยหมดได้ยังไงครับเพิ่ม ธนูไฟ ยังคงจำเป็นอยู่ ไอ้บ้านั่นธนูไฟไป ลองอันนี้ไหม อยากลองไหม เฮ้ยจะหลบ ขอสักหนึ่งทีหนึ่งที เลือดมา หมดยัง เออ ฮะ ฮะ มานี่สิ หมดปะวะ
Nothing but air.
เอาธรรมดาก็ได้เอามา เทียบ ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย ลบก่อน จะตายห่าอีกแล้ว เวน เดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อ ไม่ได้นะ ลืม เพิ่มเลือด อ้อมมา มันจะหมดไหม อีกแค่ตัวเดียวเนี่ยนะ ไม่ได้นะ แค่ตัวเดียวต้องไปล่อมัน ไปล่อมันตัวเดียว ไหนวะ เรียบร้อย เรียบร้อย เคลียร์
We did it!
โอเค ไม่ได้ช่วยกันเลย
For the generations before me.
เราไม่ได้ช่วยเขาเลยครับ มีแต่เขาช่วยเรา โอเค ได้ของมาเยอะอยู่ ทรัพยากรบาน โอเค อีกที่หนึ่ง ที่หนึ่ง ครับ
We did what must be done.
ครับอะไร ได้อีกตอนนี้ ครับเพิ่ม โอเค โอ้ เยี่ยม ของเพียบ โอเค พอละ ไปเถอะ ที่ต่อไปทางนู้น ไป เดินทางกันได้ ทุกคนยังมีชีวิตอยู่ดีใช่ไหมเนี่ย เชื่อเหมือนจะตายห่างกันหมดละ โอเค น่าจะเป็นหุ่นยนต์ ไกลเหมือนกันนะ 3 จุด ทำลาย 3 แคมป์ ก็ไม่เลวอยู่แหละ จริงๆแล้วอะ ไป ต้องการเลือดมากตอนนี้ จำเป็น ข้างหน้า เลือดมา โดด หุ่นยนต์นอนตายซากอยู่ โอเค ตรงนั้นน่าจะเป็นอีกแคมป์หนึ่ง ไปดูกันว่าจะโอเคขนาดไหน
Stocking up.
เดินไปเดินมาเลือดเกือบเต็มละ เก็บไปเก็บมา ตรงนี้ไง ศัตรูบานเลย เฮ้ย มันเห็นกูวะ โอเค แท็กไม่ได้ไกลเกินไป เฮ้ย เดี๋ยว แท็ก โอเค แท็กไม่ได้เหมือนกัน โอเค เอาละ มันจะเห็นเราปะวะ เฮ้ย ม็อบ ป๊อปเดี๋ยวรอมันเดินมา เดี๋ยวต้องมีเดินเข้ามาอ๋อนี่ยิงเปิดระเบิดก่อนเลย เปิดไฟก่อนเลยอันนี้ เดี๋ยวมันเดินวนเข้ามา เดี๋ยวพี่จะจัดการรอแป๊บหนึ่ง มาแล้ว ไม่เห็น อย่างกับ Assassin's Creed ชัดๆ ทำลายตัว อ๋อ ต้องมีทำลายตัวแจ้งไอ้นี่ด้วยเดี๋ยวก่อนนะ เออ กูล่อก่อนเลย เปิด ไอ้นี่อยู่ไหน ตัวแจ้งเตือน ตัวแจ้งเตือนมันอยู่ไหน เข้าหัวไหม เรียบร้อย ไม่สิมึง ไม่สิมึง เหี้ยมาแล้ว มาแล้ว หลบ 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 อุ้ย อุ้ย อะไรเนี่ย เออ ระเบิด ตายแล้ว ระเบิด ระเบิด เรียบร้อย ดีมาก เฮ้ย ตรงไหน ใคร อ๋อ ตรงไหนใครวะ เดี๋ยว งงมากตอนนี้ งง เฮ้ย ใครเป็นใครล่ะคราวเนี้ย อ๋อ ไอ้พวกนี้อยู่ตรงนี้ โอ้โห บานเลย หลบก่อน เชี่ยบานเลย เดี๋ยว โอ้โห เอาอะไรดี เอานี้ เอาไหนดี ธนู นี่ดีกว่า นี่ดีกว่า ลองดู เฮ้ย ไม่เป็นอะไรเลย เดี๋ยว โอเค เข้าไปใกล้ๆ เข้าไปใกล้ ล่อมัน โอเค ดีมาก ลบออกมา เฮ้ย โดของนานแท้วะ ไม่ได้ก็ไม่ได้ อย่าไปฝืน เอา hunter ดีกว่า hunter ล่อมันดีกว่า ระยะไกล hunter ฮัน ไอ้เชี่ยไม่โดน เวรละ ไม่โดนได้ยังไงวะ เรียบร้อย เข้าหัว ไอ้เชี่ยนี่อยู่ไหนเนี่ย มึงมาจากไหน เอามานี่เลยมา โอเค ดีมาก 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 หนึ่งทีก็ตายได้ทำไม มานี่ เออ เรียบร้อย เก็บของก่อน โอ้ยไหนวะ อันไหนพวกกูไหนพวกมันนี่พวกมันพวกมันฮะ ลุมฮะลุมลุม จังหวะนี้ลุม เฮ้ยไอ้นั่นมาจากไหน เดี๋ยวมาแล้ว โอเค โดนที เฮ้ยเชี่ยไม่โดนโดนปะวะ จังหวะมันเบอร์อยู่เบอร์อยู่ทันไหมทันปะทันปะ เชี่ยไม่ทันลุกแล้ว ลุกแล้ว โอเคล่วง perfect perfect เห็นพอดี ถึงแล้วข้างหน้า นี่กลับมาอ๋อตรงนี้ผมว่าไอ้ตึกสูงๆที่เราเห็น สูงไหม โล่งเคลียร์ ตรงนี้ไม่มีศัตรูอยู่นะครับ มา กลับมาหา สองคนนี้โซน่า อ้าวเขาชื่อโซน่านี่หว่าจำผิดแล้วผม
The camps have been dealt with. Now to the Ring of Metal.
แคมป์ของมันพังหมดแล้ว
Its high walls protect the enemy.
ได้ทรัพยากรมาเยอะเลย
We'll have to scale the height. Under fire if we're detected.
เราเองก็เกือบสูญเสียไป เยอะเหมือนกัน
I have another idea.
ฉันก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ
Their base has a weakness. Send me in alone, and I'll exploit it.
ทำให้ทุกคนอ่อนล้ากันมาก
If I'm successful, I'll blow a hole in those walls big enough for the entire war party to charge through.
การบุก 3 แคมป์ทำให้ ทุกคนบาดเจ็บแล้วก็เ สียพลังงานไปเยอะนะครับ
Sounds like a plan. So long as I get to come with you.
A war chief should be grateful for two arrows so eager to spring from the bow.
รู้สึกว่าเอ ลอยกำลังพิสูจน์ตัวเองอยู่นะกับการเข้ามาทำงาน
Yes, Varl. Go with Aloy as her spearmate, but
ตรงนี้นะครับ ก็ไม่เลว
be vigilant.
Yes, War Chief. I will.
War Chief คือตำแหน่งของโซน่านะ น่าจะเป็นผู้นำกลุ่มอะที่จะมาบุกกันนะครับ
Go now. We wait on your signal.
ต้องไปเดี๋ยวนี้เลย โอเค ออกเดินทางกันต่อ ต้องตามวาวไปนะ ไปเดี๋ยวเราตามกันใน part หน้านะครับ part นี้เดี๋ยว ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ